สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชม Honda HRV นะคะ ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ สี่ สีดำหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรสามสิบ cm นะคะ คันนี้นะคะเราเลือก คานขวางนะคะ ทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำให้คุณลูกค้านะคะ ซึ่งคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีดำเนี่ยนะคะ จะโดดเด่นมากขึ้นชื่อมากเรื่องการลู่ลมนะคะ ติดออกมาแล้วสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากด้านบนก็จะมียางปิดร่องคานนะคะ ส่วนด้านล่างเราก็ทำยางปิดร่องคานให้คุณลูกค้าเรียบร้อยสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายไม่เจาะรถนะคะ เวลาเราไม่ใช้เราก็ถอดออกสะดวกสบายเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ สวยสดงดงามมากๆนะคะ เป็นสินค้า SCR นะคะ หนาแข็งแรงตรงรุ่นไม่ต้องเจาะรถนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ขนาดตัวถาดอยู่ที่ความยาวอยู่ที่เมตรสามสิบ cm นะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยสดงดงามค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคา หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ หรือจะสอบถามที่ตัวแทนก็ระบุกับทางตัวแทนไปเลยว่าขอเป็นสินค้า SCR แท้ตรงรุ่นครบชุด ก็จะได้สวยๆแบบนี้ไปครอบครองนะคะ สวยงามมากนะคะ และน็อตที่เราใช้ในการประกอบตัวถาดก็จะเป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ บรรทุกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัวถาดนะคะ ติดออกมาแล้วสวยมากค่ะ เป็นขนาดที่เหมาะเจาะสำหรับ HRV เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ โอเคเนาะ ให้ชมกันทุกมุมแบบนี้เลย แล้วก็คานหนาขาตรงรุ่นนะคะ ติดตั้งง่ายไม่เจาะรถนะคะ ขาตรงรุ่นนะคะ เห็นไหมคะ แนบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ เห็นไหม สวยมาก อ่ะโอเคเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ โอเคเนาะ สวัสดีค่ะ